ตัวใหญ่ปะนี่ โอ้ ครับสวัสดีครับผมนะครับวันนี้ก็พบกับผมอีกเช่นเคยครับช่องNONPOR CHANNEL นะพี่น้องนะ เอาวันนี้มีเมนูมานำเสนอนี่เป็นหอยเชอรี่ครับผมตัวใส่ใหญ่ๆกันเลยเนาะ พี่น้องนี่ อันนี้กำลังดูดปากกันอยู่หอยก็หอยของหันนะหลุดออกโคโลแล้ว ตัวใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย นี่สีเหลืองๆก็มี อันนี้ก็คัดแต่เอาตัวใหญ่ๆมานะครับ ตัวน้อยก็ว่าเสียไปปล่อยเลี้ยง ครับมื้อนี้ก็ว่าสิมา ลวกบักหอยแล้วก็ไปกินกับน้ำตำบักหุ่งเนาะพี่น้องเนาะน้ำตำบักหุ่งแต่บ่ได้ใส่เส้นบักหุ่งเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็กินหอยวนไปครับพี่น้อง แซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวผมเอาบักหอยไปลวกก่อน นี่ก็เฮาก็ โอ้ฮ้อนนะครับ ต้มมาเรียบร้อยแล้ว โอ้ฮ้อนฮ้อนเอ้า ไอ้สั่นออกก็เบ้ยออกเบิดอย่างเดียว นี่ เบิดใส่เบิดพุง พวกน่ะมีไข่พร้อมไข่นี่บ่เอาเด้อพี่น้องเด้อ อ้วนๆกันเลยครับอู้ นะ เอาละครับนี่ครับแกะเสร็จเรียบร้อยนะครับ แยกส่วนที่ว่าเป็นไข่แล้วก็ ขี้มันออกนะครับแต่ละงานก็ผสมกันไปนี่ไข่นี่จะเป็นสีส้มๆนะพี่น้องเนาะ นี่เอาบ่กินดอกนี่ เราสิกินแต่นี่ อันนี้ เราจะมาเอาตาออกก่อนครับอันนี้ ส่วนที่มันเมานะครับส่วนนี้เดี๋ยวผมให้ดูตัวโตๆเลยนะครับนี่ สิอยู่ตรงนี้ทั้งท่านกับสิพาทั้งทึ่งก็ได้นี่ สิเบิ่งง่ายๆนะ ท่านก็เอามือจกนะครับ จกหอยนะ ผู้ใดมักจกก็จกผู้ใดมักพาทั้งทึ่งก็พานะครับ นี่พา ทั้งผมสิเอิ้นเป็นตามันนะครับเนาะ ชัดบ่เนาะ ส่วนนี้กินแล้วอาจจะปากบิดปากเบี้ยว เมาก็ได้ฮะ จิ้มไปนะครับประมาณนี้ แต่ท่านใดฮู้แล้วก็ แต่ว่าเป็นหยัง เอาอีกจักตัวก่อนนี่ ผู้ใดมักจกก็ มักส่วนมักจกก็จกทางนี้เลยมับนี่ออก ออกแล้ว นี่จก จกปั๊บจกปั๊บเลยนะครับเนาะ ครับนี่แกะเสร็จเรียบร้อยนะครับล้างทำความสะอาดอีกรอบนึงครับพาเอาออกเบิดแล้วเนาะ ทีนี้ ส่วนเปลือกมันเนี่ยครับเปลือกหอยนะกระดองหอยนี่ เฮาก็สิบ่ทิ่มนะครับ เฮาก็สิ เก็บไว้นะ แล้วก็เอา มายัดลงคืนครับผมนี่เข้าไปจังซี่ครับ นะถ้าท่านใดจะทำขายก็จังซี่ก็เป็นตากินเลยครับเนาะ แล้วก็ วางเรียงไว้ก่อนนะครับ ตามขนาดหอยนะ อันนี้หอยใหญ่โพดเอาใส่มันถือระดับของมัน นี่ เฮ็ดงาม โอ้ ยัดลงไปเต็มโบกโอ้โห หอยสวยๆกันเลยครับ เอานี่ตู้ใหญ่เลยนี่ โอ้เต็มเบ้าครับ สลับกันก็บ่เป็นหยัง <laughs> นี่ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับนี่เรียง หอยเรียงเบอร์เลยครับทีนี้นะทีนี้เราก็ไปเฮ็ดน้ำ ปลาร้ากันครับ เฮ็ดน้ำตำบักหุ่งปลาแดกนัวๆกันครับวันนี้ นี่ทิ้งไว้ก่อน น้ำปลาอีกหน่อยเนาะ น้ำปลาแดกครับโอ้ ผงนัว นี่ ผักใส่ลงไป ต้นหอมผักชีเรื่อยๆ ว้าฟง เรียบร้อยครับ ครับทีนี้เขาก็สิมา หยอดลงไปในหอยกันนี่ เลย นอลึกนอลึกพี่น้องเอ้ยหยอดหอยวันนี้เฮ้ยเสียบยาวๆ หอยเสียบเสียบหอย <laughs> วับเนี่ย เอ้ย กรอกหอย อ่ะเสร็จร้อยแล้วครับ มาทีนี้เขาก็ไปซิมกันเบิ้งเป็นยังไงตาแซ่บบ่พี่น้องมา สายคมมาเด้อครับนี่ ขาดบ่ได้ เอามานำตัวใหญ่ๆกันเลยนะ จังซี่นะ โอ้ย หยาบบ่นอตัวใหญ่บ่นี่ โอ้ เอา ดูดหอดหอยบ่นี่พี่น้องเอ้ย กินหอยบำรุง ร่างกายนะฮะ กินหอยแรงดี โอ้ ให้จับมันได้ก่อนเอา เนาะ ปื๊ด มันฉ่ำมาก ตัวนี้ใหญ่ครับ โอ้ โอ้ มีแห้ง ลืมบอกไปอีกรอบนึงนะครับ ผมเอาตาออกแล้วเด้อ ก่อนหน้านี้นะถ้าเบิ่ง ที่แรกนะ มับปู แหลมเลย มากูได้มาของไง ปาด โอ้ อันอู้นี่แซ่บเด้อ <laughs> หอยหน่อยกันบ้าง โอ้เผ็ดขนาดเลย ขออนุญาตเคี่ยวจังหน่อยเนาะ เผ็ดโพด แสบดากบอกว่า ย่ำนึงก็ได้ โอ้โห เด้อพี่น้องเด้อแซ่บๆเหมือนกัน อู้น้ำหอยไหม ไม่น้ำหอยน้ำอยู่ในหอย ทั้งเผ็ด ทั้งเมาหอยเราปะเนี่ย โอ้ เบิดนี่กินเบิดนี่ก็ บ่ต้องห่วงครับ ห้องน้ำอยู่ไส โอ้ โอ้หอยฟุ้ง หอยขี้ดื้อ อ๋อแทงบ่ค่อยบ่เข้า หอยน้อยนี่ สักลายมาบ่ นี่ สิมัน <laughs> สิคักบันไดนะหอย ปาด ว้ายฮ้อน <laughs> พี่น้องมาเด้ อย่างแซ่บเลยครับ อยากตัวใหญ่ไว้ก่อนเนาะ ใหญ่ไรกันหยับ หอยเถา หอยโบราณ แต่ก็แซ่บคือเก่าละเนาะ โอ้ย ซาวข้างนอกอีกเจ้าหนึ่ง นัวปลาแดกคักพี่น้องเลย อ้าว มันจะโตกันเลย โอ้ เอาละครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมความแซ่บความนัวความมัน พอประมาณนะพี่น้องเนาะ <laughs> ปาดเผ็ดแห้งอีหลีพริกแดงใจวายเลยโอ้คักไหลบอยเมียเลย ก่อนจากกันไปนะท่านใดที่ชอบคลิปสไตล์นี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งนำนะครับพี่น้องเด้อ เรามาพอกันไหมมาแสบมานัวกันจังซี่เฮ็ดกับข้าวกับแกล้มกับ ปลากันกินนะครับเนาะเรามาพอกันไหมครับสวัสดีครับ บ๊ายบายครับเฮ้ยเผ็ดฮอต ลำใสไงเลยพี่น้องเอ้ยวันนี้มันกำลังจะออกจาก ถ้ำแล้ว <laughs>